รีดผ้าน่าเบื่อทั้งช้าทั้งเหนื่อย เวลาน้อยอย่างหมวยต้อง at home รีดเร็วรีดง่ายด้วยพลัง Nano Steam พร้อมถนอมใยผ้า รีดเร็วรีดง่าย at home ผ้าชอบ หมวยก็ชอบ
หากการรีดผ้าเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเสียเวลาและเปลืองไฟ ในยุคที่วุ่นวายเร่งรีบเช่นนี้ จะมีอะไรดีไปกว่า เครื่องรีดถนอมผ้าระบบไอน้ำที่รีดผ้าได้เรียบลื่น ประหยัดเวลาประหยัดไฟ ไม่ทำลายเนื้อผ้า ไม่ทำให้ผ้าไหม้หรือขึ้นเงา และยังรีดผ้าได้ทุกประเภทอีกด้วย เครื่องรีดถนอมผ้าระบบไอน้ำ At Home Speedy Garment Steamer ที่มีประสิทธิภาพการทำงานของพลังไอน้ำ สะดวกกับการใช้งานอย่างง่ายดาย เพียงแค่ไล้ผ้าก็เรียบ ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยของตัวเครื่อง พกพาสะดวกและง่ายต่อการใช้งาน จะช่วยให้คุณผ่อนแรงในการรีดผ้าอย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน พลังไอน้ำจะช่วยทำให้เส้นใยของผ้านุ่มฟูและคลายตัวจากการอบหรือตากจนแห้งสนิท และช่วยขจัดปัญหาผ้าที่มีกลิ่นอับไรฝุ่น ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ ยังรักษาเนื้อผ้าตัวเก่งของคุณให้สวยยาวนานอีกด้วย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เสียเวลาทั้งวันไปกับการรีดผ้า เราขอแนะนำเครื่องรีดผ้า at home เพียงแค่ไล้ผ้าก็เรียบ จะช่วยคุณประหยัดเวลาในการรีดผ้าไปได้หลายเท่าตัว ทำให้คุณมีเวลาเหลือสำหรับการพักผ่อน และทำกิจกรรมที่ท่านรักในวันหยุดอย่างมีความสุข คุณแม่บ้านทั้งหลายคงเบื่อหน่ายกับการรีดผ้าที่ต้องใช้เวลามากมายหลายชั่วโมงหรือเกือบทั้งวันใช่ไหมครับ ซึ่งคุณแม่บ้านท่านนี้เองก็ต้องใช้เวลามากมายกับการรีดผ้ามากเหลือเกินนะครับ ผมขอแนะนำเครื่องรีดถนอมผ้าระบบไอน้ำ At Home Speedy Garment Steamer ที่สามารถใช้ได้กับผ้าทุกชนิดเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหม ผ้าลินิน ผ้าโพลีเอสเตอร์ ผ้าไนลอน ผ้ากำมะหยี่ รวมไปถึงผ้าที่มีลายลูกปัด และลาย paint อีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าใช้ได้กับผ้าทุกชนิดเลยทีเดียวนะครับ เพียงคุณมีเครื่องรีดถนอมผ้าระบบไอน้ำ at home ไว้ที่บ้าน คุณก็จะได้รับความสะดวกสบายในการรีดผ้าราวกับร่ายมนต์เลยทีเดียวนะครับ เครื่องรีดถนอมผ้าระบบไอน้ำ at home เป็นอุปกรณ์รีดผ้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดในขณะนี้ วันนี้ผมภูมิใจเสนอ At Home Speedy Garment Steamer สำหรับ At Home Speedy Garment Steamer ใช้กำลังไฟ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ปุ่มปรับระดับแรงดันไอน้ำ สี่ ระดับ เติมน้ำง่ายด้วยแท้งน้ำขนาดความจุ สอง ลิตร ซึ่งสามารถให้ไอน้ำได้นาน ทำให้คุณรีดผ้าได้ต่อเนื่องถึง หนึ่ง ชั่วโมง ให้ความร้อนเร็วพร้อมรีด ระบบความปลอดภัยพิเศษ ตัดการทำงานอัตโนมัติเมื่อน้ำหมด มีช่องระบายน้ำออก ง่ายและสะดวกในการทำความสะอาด ล้อหมุนได้ง่ายต่อการเคลื่อนที่ ทำให้คุณสะดวกในการใช้งานทุกที่ในบ้าน เสาแขวนเสื้อผ้าแบบถอดประกอบเองได้ ง่ายต่อการเก็บและสะดวกในการใช้งาน พร้อมด้วยอุปกรณ์เสริมพิเศษ นั่นก็คือ หัวแปรงขจัดเศษขนหรือฝุ่นละอองที่ติดอยู่บนเสื้อผ้า สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปี วิธีประกอบและติดตั้ง at Home Speedy Garment Steamer ให้ประกอบเสากับที่แขวนหัวพ่นไอน้ำ โดยการสวมที่แขวนกับเสาให้แน่นพอประมาณ สวมเสาที่ประกอบแล้วเข้ากับตัวเครื่อง หมุนเกลียวล็อกให้แน่น ปลดล็อกเสาแล้วยืดขึ้นให้สุด แล้วกดล็อกให้แน่น สวมสายท่อนำส่งไอน้ำเข้ากับตัวเครื่อง แล้วหมุนล็อกตามลูกศร แขวนหัวพ่นไว้กับที่แขวน นำแท้งน้ำขึ้นมาเปิดฝาออก ใส่น้ำให้เต็ม ปิดฝาแท้งน้ำให้แน่น แล้ววางประกอบเข้ากับตัวเครื่อง เสียบปลั๊ก เปิดเครื่องโดยการหมุนที่ปรับระดับไอน้ำ ประมาณ สี่สิบห้า วินาที สังเกตมีไอน้ำออกมาที่หัวพ่น ให้ทำการสะบัดน้ำกับถุงมือรองรีด แล้วเริ่มใช้งานได้เลย เมื่อใช้งานเสร็จ ปิดการทำงานของเครื่อง ถอดแท้งน้ำออก แล้วเทน้ำออกให้หมด เปิดเดรนวาล์วให้น้ำไหลออกมาพร้อมกับตะกัน เมื่อน้ำไหลออกมาจนหมด ให้ปิดเดรนวาล์วแล้วเช็ดทำความสะอาด เป็นยังไงบ้างครับ พอได้ลองใช้งานแล้ว
บอกได้อย่างเดียวค่ะว่ามหัศจรรย์มาก
ครับ
รีดได้เร็ว ง่ายดาย ประหยัดเวลา อีกทั้งไม่ต้องกลัวว่าเสื้อผ้าจะเสียหาย
ครับ
รีดผ้ายืด ผ้าสกรีน ผ้าปักเลื่อม และผ้าโป่งได้เป็นอย่างดีถนอมเนื้อผ้าค่ะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าเสื้อผ้าสวยๆ จะเกิดรอยไหม้ขาดและเสียหายเหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ
เทคนิคในการรีดผ้าด้วยไอน้ำนั้น เมื่อเปิดเครื่องและไอน้ำเริ่มทำงาน ให้นำเสื้อผ้าแขวนบนขอแขวนเพื่อเตรียมพร้อมการรีดสะบัดหัวพ่นโดยใช้ถุงมือกันความร้อน เครื่องรีดผ้า at home รองรับหัวพ่นเพื่อเป็นการขจัดน้ำที่ตกค้างออกไป จากนั้นก็สามารถรีดเสื้อได้เลย ซึ่งเทคนิคในการรีดผ้าแบ่งได้ตามชนิดของผ้าดังนี้ เทคนิคการรีดผ้าแต่ละชนิดด้วยเครื่องรีดผ้า at home ดังนี้ เทคนิคการรีดเสื้อเชิ้ตให้ติดกระดุมให้เรียบร้อย เริ่มรีดจากปกเสื้อให้ใช้ถุงมือรองที่ใต้ปก แล้วรีดสัมผัสที่ผ้า ต่อด้วยการรีดเสื้อเชิ้ตด้านหน้า เริ่มจากด้านซ้ายและขวา ไหลหัวพ่นขึ้นลงไปมาอย่างช้าๆ โดยจับชายเสื้อให้ตึง ดึง สี่สิบห้า องศา บริเวณกระเป๋าให้รีดขึ้นไปในทางเดียวเพื่อกระเป๋าจะได้เรียบ ส่วนตรงกลางเสื้อที่มีกระดุมให้รีดอย่างช้าๆ เพื่อให้ไอน้ำผ่านเนื้อผ้า บริเวณใต้วงแขนให้สอดหัวพ่นเข้าไปด้านใน รีดใต้วงแขนจากบนลงล่างจนเรียบ สำหรับแขนเสื้อนั้นดึงให้ตึงใช้หัวพ่นไล่ขึ้นลงไปมาอย่างช้าๆ ตรงรอยต่อปลายแขนให้ใช้หัวพ่นปัดขึ้นสำหรับรอยต่อบน และปัดลงสำหรับรอยต่อล่าง ส่วนสันจีบใช้ถุงมือรองแล้วกดหัวพ่นเพื่อให้เกิดรอยจีบ ทำแบบเดียวกันกับแขนเสื้อทั้งสองข้าง ด้านหลังก็ใช้หัวพ่นไล้ไปมาเพื่อให้เกิดความเรียบ บริเวณชายเสื้อนั้นให้เอาถุงมือรองใต้ชายเสื้อ ใช้หัวพ่นไล้ลงตามชายเสื้อ เพียงเท่านี้ก็ได้เสื้อเชิ้ตที่เรียบน่าสวมใส่ และรีดเสร็จภายในเวลาอันรวดเร็ว เทคนิคการรีดกระโปรงจับจีบ จับชายกระโปรงจับจีบและวางมือตามดังรูป ให้ใช้หัวพ่นไล้จากบนลงล่างจนเสร็จรอบตัว จากนั้นใช้ถุงมือรองปลายกระโปรง ใช้หัวพ่นกดทับเพื่อให้รอยจีบอยู่ตัว รีดลงดังรูปจนเสร็จรอบตัว เทคนิคการรีดกางเกง เริ่มจากรีดบริเวณเอวกางเกง ให้หนีบผ้าที่ชายขาของกางเกง นำถุงมือรองที่ขอบด้านใน ใช้หัวพ่น รีดที่บริเวณเอว ใช้ไม้หนีบ หนีบบริเวณขอบเอว เริ่มรีดที่ขากางเกง จากนั้นใช้มือซ้ายจับที่ปลายขากางเกง ข้างที่จะรีด แล้วมือขวาจับหัวพ่น รีดขึ้นลงไปมา รีดจับจีบบริเวณสันกางเกง ให้ใช้ถุงมือรองใต้สันกางเกงกดหัวพ่นลงบนเนื้อผ้าไล่ลงมาเรื่อยๆ จนกางเกงเป็นสันกลีบสวยงาม เทคนิคการรีดผ้าไหม เมื่อแขวนเสื้อในบริเวณขอแขวนแล้ว ให้ใช้หัวพ่นไอน้ำไล้บริเวณเนื้อผ้าอย่างช้าๆ เพื่อไอน้ำจะเข้าไปช่วยให้รอยยับย่นของเนื้อผ้าคลายตัว จนเนื้อผ้าเรียบเนียน At Home Speedy Garment Steamer ยังช่วยให้คุณรีดผ้าที่มีลายเลื่อม หรือสกรีนได้โดยไม่เสียลายหรือรูปทรงแต่อย่างใด ง่ายๆ เพียงแขวนเสื้อจัดให้ได้รูปทรง ใช้หัวพ่นไอน้ำไล้เนื้อผ้า ความเรียบเนียนก็จะปรากฏ นอกจากนี้ At Home Speedy Garment Steamer ยังรีดได้กับผ้าอีกหลากหลายชนิด ทั้งเสื้อยืด ยีน สูท ลินิน ผ้ากำมะหยี่ ผ้าเนื้อบาง และชุดราตรีสุดหรู เพียงใช้หัวพ่นไล้ไปตามเนื้อผ้า คุณก็จะได้ชุดเก่งที่พร้อมให้คุณสวมใส่ในทุกโอกาส และยังรักษาสีสันของเสื้อให้สดใสสวยงามอยู่เสมอ เครื่องรีดถนอมผ้าระบบไอน้ำ at Home สามารถใช้ทำความสะอาดอุปกรณ์ภายในบ้าน เพียงใช้หัวแปรงสวมลงบนหัวพ่น ใช้ได้ทั้งผ้าม่าน ผ้าบุโซฟา ที่นอน หมอน ตุ๊กตาของเด็ก รวมถึงเบาะรถยนต์ เป็นการทำความสะอาดด้วยพลังไอน้ำ ช่วยกำจัดสิ่งสกปรกที่ตกค้าง กลิ่นอาหารและควันต่างๆ จากเส้นใยผ้าทุกชนิด และที่สำคัญเป็นการฆ่าเชื้อโรคและไรฝุ่นที่ซอกซอนอยู่ตามเนื้อผ้าต่างๆ ตั้งแต่หมอน เตียงผ้าห่มหรือโซฟา ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคภูมิแพ้ เครื่องรีดผ้า at Home จึงเป็นทั้งผู้ดูแลสุขภาพร่างกายของคุณ และเสื้อผ้าทุกชุดที่คุณสวมใส่ ขณะทำงาน at Home Speedy Garment Steamer อาจเกิดปัญหาตามมาได้เช่นกัน เกิดน้ำหยด สาเหตุมาจากท่อนำส่งน้ำคดงอขณะใช้งานเป็นเวลานาน ซึ่งทำให้มีน้ำขังอยู่บริเวณท่อส่งไอน้ำได้ แก้โดยเวลารีดผ้าควรให้ท่อนำส่งไอน้ำเหยียดตรง แล้วสะบัดเบาๆบริเวณท่อนำส่งไอน้ำ พร้อมกันนั้น ให้สะบัดหัวพ่นลงบนถุงมือกันความร้อน แล้วจึงนำมารีดผ้าต่อ เพื่อประสิทธิภาพการทำงานสูงสุด ควรตรวจเช็คปริมาณน้ำให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม และดูแลทำความสะอาดกำจัดตะกรันอย่างสม่ำเสมอ มีเสียงดังในท่อส่งไอน้ำ แสดงว่าขณะใช้เครื่องหัวพ่นอยู่ในระดับที่ต่ำมากเกินไป ให้ยืดหัวพ่นไอน้ำให้สูงขึ้น เพื่อให้ไอน้ำสามารถไหลเวียนมาสู่บริเวณหัวพ่นได้สะดวก ด้วยการใช้งานที่ง่ายและสะดวกสบายของ At Home Speedy Garment Steamer ทำให้คุณสามารถบริหารเวลาได้อย่างลงตัว พร้อมดูแลเสื้อผ้าคุณให้ดูสวยและใหม่เสมอ และยืดอายุการใช้งานของเสื้อผ้าให้ยาวนาน คุ้มค่ากับทุกบาททุกสตางค์ที่คุณได้จ่ายไป วันนี้เครื่องรีดถนอมผ้าระบบไอน้ำ at Home Speedy Garment Steamer พร้อมอำนวยความสะดวกให้กับคุณ โดยรูปแบบการทำงานอย่างครอบคลุม ทั้งง่าย สะดวก และช่วยให้คุณบริหารเวลาได้อย่างลงตัวมากยิ่งขึ้น ด้วยการทำงานอย่างเป็นระบบ ทำให้วันนี้การรีดผ้าไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อสำหรับคุณอีกต่อไป At Home Speedy Garment Steamer เหมาะกับการใช้งานของผู้ใช้แต่ละท่านครับ รับรองว่าคุ้มค่ากับคุณสมบัติที่คุณได้ฟังไปอย่างแน่นอนครับ At Home Speedy Garment Steamer เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางและเล็ก ร้านเสื้อผ้า ราคา หกพันเก้าร้อย บาท
เป็นทั้งเจ้าของร้านและดีไซเนอร์ค่ะ การทำให้เสื้อผ้าเราสวยดูดี น่าซื้อ ก็ต้องเริ่มตั้งแต่ออกแบบให้สวยดูดี cutting เนี่ยต้องเนี้ยบ นอกจากนี้การ display แต่ละคอลเลกชันก็ต้องสวยดูดี ก็ใช้เครื่องรีดผ้า at home เท่านั้นค่ะ เพราะเสื้อผ้าจะเรียบสวยน่าใส่ ลูกค้าพอใจมากๆค่ะ
ดิฉันเลือกซื้อแต่เสื้อผ้าราคาแพงๆ ไม่กล้าให้แม่บ้านที่บ้านรีดค่ะ ทั้งขึ้นเงาและเกิดรอยไหม้ หลังๆส่งร้านซักรีด ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมากค่ะ ตอนนี้ซื้อเครื่องรีดผ้าแอทโฮมให้แม่บ้านที่บ้านใช้ ปัญหาเก่าๆไม่เคยตามมาเลย แถมยังใช้ทำความสะอาด ผ้าม่าน โซฟา เบาะ หมอนที่นอน ของเล่นเด็กๆ ได้อีกด้วย เครื่องรีดผ้าแอทโฮมคุ้มค่าจริงๆค่ะ
ในทุกๆวันหยุดดิฉันต้องเสียเวลาเป็นวันๆกับการรีดเสื้อผ้าของทุกคนในครอบครัว ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยค่ะ ตั้งแต่ดิฉันได้ใช้เครื่องรีดผ้า at home ทำให้ดิฉันมีเวลาเพิ่มมากขึ้น เครื่องรีดผ้า at home ทำให้ประหยัดเงินประหยัดเวลา แล้วก็ตั้งได้ทุกที่ของบ้านไม่เกะกะค่ะ
เมื่อก่อนผมไม่เคยรีดผ้าเลย เพราะรู้สึกว่าเรื่องรีดผ้าเนี่ยเป็นเรื่องยากสำหรับผมไหนจะกางโต๊ะ พรมน้ำ รอเตารีดร้อน รู้สึกเสียเวลาไปกับการรีดผ้า รีดยังไงผ้าก็ไม่เรียบ แต่พอผมได้มาใช้เครื่องรีดผ้า at home ผมรู้สึกมันง่ายมาก แค่เสียบปลั๊กทิ้งไว้ สามสิบ วินาที ก็สามารถรีดได้เลย สะดวกและรวดเร็วมาก ตอนนี้เรื่องรีดผ้าเป็นเรื่องง่ายสำหรับผม และผมคิดว่าใครๆก็รีดได้
ปกติเวลาจะรีดผ้านะคะ จะต้องทำใจก่อนอย่างแรกเลยล่ะค่ะ เพราะจะต้องเสียทั้งเวลา เสียทั้งพลังงาน เหนื่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ ยิ่งเวลารีดชุดนักศึกษานะคะ รีดเสื้อข้างหน้าเรียบ ข้างหลังก็ยับ ยิ่งกระโปรงจีบนะคะ จะต้องใช้เวลารีดนานมากค่ะ เพราะจะต้องนั่งรีดทีละจีบสองจีบ แต่พอได้ใช้เครื่องรีด at home นะคะ การรีดผ้าเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยล่ะค่ะ รวดเร็ว สะดวกสบาย ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญไม่เกะกะห้องด้วยนะคะ
ผมเนี่ย มีปัญหาเรื่องขอบกางเกงขึ้นเงาอะนะครับผมตรงส่วนที่เป็นตะเข็บเป็นมาหลายตัวครับทำให้ผมเสียบุคลิกมากเลย แล้วก็ทิ้งกางเกงดีๆเนี่ยไปหลายตัวเลย พอผมมาเจอเครื่องรีดผ้า at home ปุ๊บปัญหาเรื่องผ้าขึ้นเงาเนี่ยก็ไม่มีเลยครับ และโดยส่วนตัวผมเนี่ยก็เป็นคนชอบสะสมแจ็คเก็ตเสื้อสูทเยอะแยะมากมายนะครับมีหลายตัว ปัญหาของเสื้อสูทกับเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยถ้าเก็บไว้ก็จะมีกลิ่นอับนะครับ พอมาใช้เครื่องรีด at home ปุ๊บกลิ่นอับหายไปทันที มีกลิ่นสะอาดสดชื่นเข้ามาแทนเลยครับสำหรับผมแล้ว at home สุดยอดเลยครับ